สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พาจะมานาตอนเช้าค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนก่อนทั้งคืนนะคะ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่กลางคืน 4 ทุ่มครึ่งถึงตี 5นะคะ น้ำป่ามันก็ไหลมาค่ะ เพราะว่าที่นามันจะอยู่ติดเขาเนาะน้ำจากเขามันจะไหลลงมา ตอนเช้าออกมาน้ำยังไม่ท่วมยังไม่ท่วมถนนค่ะ ถนนเส้นนี้คือย่าจ๋าจะไปนาเนาะ ให้ปู่ถือเสียมไว้ก่อน ถนนเส้นนี้คือย่าจ๋าจะไปนา มันไม่สามารถไปได้แล้วค่ะ กลัวถนนขาด นี่ค่ะ ตอนแรกมันจะเป็นร่องน้ำตามที่คูสระเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสระแล้วเป็นร่องน้ำลึก แล้วน้ำเข้ามาเยอะ แล้วเขาล้นถนนลงมาเลยค่ะ ที่จริงมันจะมีท่อลอด แต่ว่า พอมีท่อลอดแล้วทีนี้ น้ำมันไหลไม่ทันค่ะ ระบายตรงนี้จะเป็นห้วยนะคะ เป็นห้วยคลองชลเขาเรียกว่าห้วยสาธารณะ มันมีตั้งแต่สมัยที่จ๋าเป็นเด็กแล้วเนาะ เดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูที่มันเห็นชัดๆเนาะ อันนี้มันไหลพาดข้ามถนนมาเลยนะคะ ย่าจ๋ากลัวถนนขาดอะค่ะ เพราะว่าไม่กล้าไปเลย ไม่กล้าเดินไปเลย เดี๋ยวจะเดินไปดูสักหน่อย นี่ค่ะ ตรงเนี้ย ตรงสระ ที่จริงเขามีสระ นี่ค่ะ มันเป็นฝาย เขาเรียกว่าฝายโศกเนาะ ฝาย มันจะเชื่อมโยงกับฝายน้ำล้นนะคะ ฝายน้ำล้นมันจะอยู่นู้นตรงนู้นไปอีก มันจะไปไกลนะคะ ฝายน้ำล้น แต่อันนี้มันจะเป็นคลองส่งน้ำ ที่ระบายน้ำออกจากพื้นที่นานะคะ อย่างนาของชาวบ้านอยู่ฝั่งนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นวางท่อค่ะ วางท่อลงมา วางท่อลงมาตรงนี้ แล้วก็จะมาออกสู่ตรงนี้ค่ะ ออกสู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ น่ากลัวมาก สมัยเด็กๆย่าจ๋าไม่เคยกลัวน้ำเลยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหม นู่นค่ะ น้ำมันเยอะมาก ฤดูน้ำหลากมาแล้วนะคะ ตอนเนี้ยถ้าไม่ได้ลอกฝายอันเนี้ย น้ำจะท่วมไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมาจากเขาเนาะ ฝนตกทั่วฟ้า มันมาจากเขาตรงนู้นนะคะ เขาตรงนู้นริบหรี่ที่พี่มองเห็นเขาทิวเขาอยู่นะคะ ทิวเขาตรงนู้นอะ แล้วทีนี้พอฝนตกมา มันน้ำเขาก็เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นสระนะคะสระที่ลึกเหมือนกันของชาวบ้านแถวนี้แหละค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ระบายน้ำออกมา เนี่ยค่ะกำลังจะล้น ตรงนี้จะเป็นท่อระบาย เดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูตรงฝายตรงอื่น ไม่สามารถไปนาได้แล้วค่ะจ๋าลองเดินไปดูว่ามันจะเดินได้ไหมเนาะ นี่ค่ะ เป็นถนนเดินเนาะจ๋าจะลองเดินไปดูว่ามันเดินได้ไหม มันเดินได้แค่ไหน มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ กลัวว่าถนนขาด กลัวมันจะเป็นหลุม ถ้าเอารถไปปุ๊บ ถ้าตกหลุมก็คือจบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ย่าจ๋าจะพาดูไหลลงที่นาค่ะ ตรงนี้เป็นถนนนะคะถนนไปนู่นเห็นแดงๆนู่นตรงเป็นที่สูงแล้วจะมีช่วงหนึ่งที่ต่ำอีกค่ะตรงนี้เมื่อวานตามมาตรงนี้ยังไม่ล้นถนนเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันล้นแล้วเดี๋ยวจ๋าจะพาไปอีกทางหนึ่งน่าจะไปอีกทางหนึ่งได้ไม่สามารถไปนาได้เลยค่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะย่าจ๋าไม่กล้าเดินไปค่ะน้ำมันไหลแรงที่จริงถนนมันก็ยังไม่ขาดแหละแต่รู้สึกว่าไหลแรงนะคะ ยืนยังเซเลยค่ะไม่กล้าเดินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะทางไปนาเมื่อกี้นะคะที่ย่าจ๋าย้อนกลับมาแล้วย่าจ๋าไปไม่ได้ย่าจ๋าก็เลยกลับมาท่วมไปหมดฝั่งนี้ก็ระบายลงฝั่งห้วยค่ะฝั่งห้วยเนาะห้วยคือฝั่งนี้ที่ย่าจ๋าถ่ายเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะจอด ถ่ายให้ดูชัดๆตรงที่น้ำเขาระบายออกไปตรงที่ทางข้ามตรงฝายเมื่อกี้นะคะนะคะเป็นทางไปนา ทางไปนาเมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตนะคะแต่ว่าถัดจากคอนกรีตเมื่อกี้ไปก็จะเป็นถนนดินแดงค่ะเนี่ยค่ะน้ำเต็มเลย เดี๋ยวไปจอดดูกันอีกที่หนึ่งนะคะ ทางนี้ จอดตรงนี้หน่อยสิ จะไปยืนถ่ายตรงนี้นี่ ตรงนี้ ตรงไหนมันไม่เดินไม่ได้ดิ เดินไปดูทางตรงไม่ได้เห็นแต่มุมด้านข้าง ไม่ได้ถ่ายน้ำล้นถนนนะจะถ่ายฝายตรงนี้
นู่นเลย
มันไม่มีท่อน้ำไหล
ท่อเต็มแล้วนะล้น
นั่นแหละก็ล้นไงก็มันมาอั้นอยู่ตรงนี้ถ้ามันระบายทางนู้นไม่ทันอีกมันก็จะเอ่อมาถึงถนนนี่
แกงนวด
เมื่อก่อนยังไม่สุดแล้วนะ
สายแตกก็ไปเลยนะ เรื่องก็นั้น
จอดเลยก็ไม่ได้ยืนไปนานหรอกไปแป๊บเดียว ถ่ายซ้ายขวาแค่นั้นแหละ โอ้น่ากลัวมาก อุ้ยยายจ๋าไม่ได้หยุดกล้องเหรอเนี่ยค่ะจะเป็นฝายที่ยายจ๋าพาดูเมื่อกี้น้ำจะระบายมาจากทางนี้ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ แล้วก็ เนี่ยค่ะระบายออกทางเนี้ย ระบายออกน่ากลัวมาก ระบายออกนะคะแบบว่า น้ำแรงมากค่ะเนี่ยฤดูน้ำหลากน้ำฝนมาคืนเดียวนะคะวันนั้นตกทั้งคืนค่ะน้ำไหลจากภูเขามานะคะแบบนี้เลย แบบว่าถ้ามันล้นคูตรงนู้นน่ะก็คือขึ้นถึงถนนคอนกรีตนะคะตรงนี้ก็คือแบบว่าเห็นไหมคะระบายออกจากฝั่งนี้นะคะกว้างๆจะ คลองนี้ก็คือจะเชื่อมกับ ฝายน้ำล้นนะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นทางข้ามระบาย ฝั่งนี้ก็จะระบายมานะคะซ้ายขวานะคะตรงนี้ระบายออก ตรงนี้มาจากทางที่ยายจ๋าไปถ่ายเมื่อกี้ที่มันล้นถนนนะคะเนี่ยระบายเข้ามานะคะ ใหญ่ลึกกว้างนะคะแต่ไม่เท่ากับแม่น้ำโขง ค่ะก็ประมาณนี้เนาะนี่ก็ทางหลักไปนา เนี่ยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะไปอีกทางนึงค่ะมีไปอีกทางนึงไม่รู้ไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะลองไปดูนะคะ ปู่จอดรถรออยู่ เอามอไซค์มานะคะวันนี้ โอ้น่ากลัว ไปยืนใกล้ๆ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ น่ากลัวน่ากลัว เนี่ยค่ะตรงนี้ก็เป็นฝายที่ระบายออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะที่ต่อเนื่องกันเมื่อกี้แล้วจ๋าจะพาดูตรงเนี้ย เนี่ยน้ำมันไหลล้นจากนาฝั่งขวามือยายจ๋าเนาะ ยายจ๋าก็ถ่ายไม่ถนัด เนี่ยค่ะเนี่ยมันไหลล้นมาจากฝั่งขวามือไหลมาจากนาเนี่ยค่ะ นาฝั่งนี้มันข้ามถนนมาเลยนะคะเนี่ย ข้ามถนนมาเลยเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยข้ามถนนมาเลยอันนี้ยายจ๋าก็ลุยน้ำจะออกปากทางแล้วนะคะ
พี่เขาจะไปไหน
เนี่ยค่ะก็ออกถนนใหญ่แล้ว เนี่ยหมู่บ้านยายจ๋าก็ตรงนู้นอันนี้ออกถนนใหญ่แล้วนะคะข้างทางร่องน้ำก็น้ำเต็มทุกจุดค่ะร่องน้ำเนี่ยค่ะถ้าไม่มีหญ้าจะเห็นได้ชัดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูอีกทางหนึ่งค่ะว่ามันไปได้แค่ไหนนะ
ไปนะไปไม่ได้
ค่ะอันนี้ก็เป็นสะพานถนนหลักของยายจ๋าเนาะถนนหลักที่มาจากนา อันนี้เป็นฝายค่ะเป็นฝาย น้ำที่ยายจ๋าถ่ายเมื่อกี้เนาะยายจ๋าอยู่ข้างทางรถล้อวิ่งเนี่ยค่ะก็เป็นฝายที่น้ำเขาระบายมาเนาะล้นทุกพื้นที่แล้วค่ะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นถนนหลักเนาะ ถนนหลักเนี่ยค่ะก็จะข้ามมาฝั่งนี้ เนี่ยมันจะระบายไปฝายน้ำล้นค่ะเนี่ยสะพานอันนี้แหละสมัยเด็กๆอ่ะย่าจ๋าขึ้นยืนบนสะพานตรงเนี้ยค่ะไม่เคยกลัวน้ำเลยนะคะ ขึ้นยืนบนสะพานอันเนี้ยขอบสะพานเนี่ยแล้วก็กระโดดตีลังกาไปกับพี่ชายท่อประปาตรงนู้นย่าจ๋าเขาเดินตั้งแต่สมัยย่าจ๋าเป็นเด็กอ่ะมันปีนเล่นเดินเล่นแล้วก็โดดเล่นน้ำค่ะ พอน้ำมา แต่น้ำไม่ได้ลึกไม่ได้ช่วงหน้าน้ำหลากนะคะเป็นช่วงที่เป็นแบบ น้ำนิ่งๆนะคะแล้วก็มีจอกมีอะไรแบบนั้นนะคะย่าจ๋าก็จะขึ้นเดินบนท่อประปาเนี่ยค่ะแล้วก็กระโดดตีลังกาลงไปยืน บนราวสะพานเนี่ยค่ะบนราวสะพานตรงเนี้ยแล้วก็ตีลังกาลงไปกับพี่ชายนะคะเด็กดื้อมากค่ะย่าจ๋าตอนเด็กๆดื้อซนค่ะย่าจ๋าพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะว่าเนี่ยค่ะก็จะเป็นน้ำที่ไหลไปสู่ฝายน้ำล้นนะคะจากฝายเมื่อกี้เดี๋ยวย่าจ๋าจะข้ามไปอีกฝั่งนู้นค่ะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะข้ามไปฝั่งนู้นค่ะไปดู เนี่ยค่ะย่าจ๋าก็ลงมา ก็ท่วมนะคะ บ้านตรงนี้พันเดียวก็ท่วมนะคะเนี่ยค่ะน้ำมันไหลพาดถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะไม่ใช่เส้นเมื่อกี้ถนนเส้นเมื่อกี้ไปอีกทางหนึ่งที่ย่าจ๋าพาไปดูที่ไปนานะคะมันจะเข้าได้สองทางอันนี้ก็เป็นไม่ใช่ถนนคอนกรีตจะเป็นถนนดินแดงเป็นถนนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไหลล้นจากนาชาวบ้านมารวมกันตรงนี้ค่ะคือมันมีท่อระบายค่ะแต่มันระบายไม่ทันมันก็ไหลพาดข้ามถนนมานะ เนี่ยค่ะเต็มพื้นที่เลยค่ะตอนเนี้ย เห็นไหมคะเขาเต็มพื้นที่เลย น้ำเต็มค่ะตอนเนี้ย เนี่ยค่ะเมื่อกี้ย่าจ๋ายืนอยู่บนสะพานตรงนู้นค่ะ ยืนอยู่บนสะพานตรงนู้น เนี่ยค่ะไม่สามารถไปนาได้ ไม่สามารถไปนาได้ นะคะไม่รู้ไปถึงหรือเปล่าเดี๋ยวจ๋าจะเดินดองไปถามเขาดูนะคะว่ามันไปนู่นได้ไหมนะคะ
20 เซน
ค่ะ เนี่ยค่ะดู
ผมถมเงิน30เซนไม่ได้ขึ้นอีก20 เซนเลยท่วม
อันนี้มันเป็นถนนทางไปนาตานะคะไปได้อีกเส้นหนึ่งนะคะแต่ไม่สามารถไปได้แล้วค่ะ
โอ้ยใส่ กระสอบเพราะท่านน้องโอ้โหโยนอย่าง
ดูพี่เขาเดินเอาถังน้ำไปนะคะ
จวดขึ้นมาโหลดเท้าเดียวนะ
เอาถังน้ำไปแล้วก็ปกติถนนเส้นนี้ก็คือไปนาได้ค่ะแต่ว่ามันไปไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้น้ำท่วม มอไซค์ก็ไม่สามารถไปได้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝายที่ระบายน้ำออกมานะคะเห็นไหม เยอะมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้จะ
มันถ้ารถรุ่นใหม่นะ
หมดค่ะก็พาดูน้ำหลากนะคะน้ำท่วม ไปนาไม่ได้ค่ะสองเส้นทางค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็ พาชม น้ำที่มันมาจากหลังจากฝนตกเป็นน้ำธรรมชาตินะคะก็ขอจบเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตรงนู้นจะเป็นสะพานนะคะที่ยายจ๋าเดินมาเมื่อกี้เห็นไหมสะพาน ค่ะดูน้ำหลากนะคะ น้ำล้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ